สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะไปบินชมกันที่หอเอน pisa นะฮะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อันโด่งดังของ italy ก็ประวัติความเป็นมานะฮะ ก็หอเอนเมือง pisa เนี่ยเป็นหอระฆัง 8 ชั้นเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะไปบินชมอยู่ทางขวามือนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะ หมุนภาพให้เห็นกันชัดๆ ตั้งอยู่ในเมือง pisa ประเทศ italy นะฮะ เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปีคศ 1173 นะฮะ ก็ สร้างยังไม่ทันเสร็จเลยก็เริ่มเอ็นเอียงนะฮะ ก็เนื่องจากพื้นฐานใต้ดินรากอ่อนนุ่มนะฮะ ก็เลยหยุดสร้างชั่วคราวนะฮะ ข้อสาเหตุของการเอียงเนี่ยนะฮะ ก็มาจาก พื้นดินใต้ฐานเนี่ยอ่อนนุ่มนะฮะ ประกอบกับตัวหอคอยเนี่ยมีน้ำหนักมากส่งผลให้ ใต้ฐานรากเนี่ยทรุดตัวลงมา แล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลกับการเอียงนะฮะ เช่นแผ่นดินไหว การสูบน้ำใต้ดิน แล้วก็การเปลี่ยนแปลงนะฮะ แล้วก็พยายามแก้ไขกันมาตลอดนะฮะ ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมานะ ก็แก้ไขหลาย หลายอย่างด้วยกันนะฮะ ทั้งการขุดดินใต้ฐานราก เทน้ำหนักด้านตรงข้าม แล้วก็ใช้สายเคเบิลยึด ตัวหอคอยไว้เนี่ยนะฮะ ประเดี๋ยวเราก็จะบินช้าๆให้ชมกันชัดๆนะ ก็เป็นหอคอยนะฮะที่เอ็นเอียงนะฮะ ก็เวลาเราไปเทอร์มินอล 21 เขาก็จะมีจำลองนะฮะ เป็นหออย่างเงี้ยเอียงๆนะฮะ ก็หลายสาขาก็มีหอเอน pisa ให้เรา ชมกันที่ประเทศไทยนะ แต่ถ้าเกิดจะชมของจริงก็ต้องไปเมือง pisa italy นะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยหอเอน pisa ก็คืออันนี้เนี่ยฮะที่เห็นเอียงๆอยู่เนี่ยปิดปรับปรุงเพื่อความปลอดภัยนะฮะ ก็หลังจากที่มีการปรับปรุงใหม่หอคอยให้มีมุมเอียงน้อยลงเนี่ยประมาณ 3.9 องศานะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยนะฮะก็เปิดให้ นักท่องเที่ยวเข้าชมอีกครั้งนะ แต่จำกัดจำนวนไม่ให้เข้าไปเยอะนะฮะ ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดังที่สุดของโลกนะฮะ ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งของโลก แล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกให้มาชมกันนะฮะ ก็สูง 55 เมตรนะฮะ มี 8 ชั้น เราก็จะไปบินวนให้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็ใช้เวลาสร้างทั้งหมดเนี่ย 200 ปีนะฮะ ปัจจุบันมุมเอียงเนี่ยอยู่ที่ 3.9 องศานะฮะ ก็เป็น1ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลาง เพราะฉะนั้นเราก็จะไปบินชมใกล้ๆอีกสักหนึ่งรอบนะฮะ ก็เวลาเรามาเที่ยวที่ italy เนี่ยนะฮะ ที่เมือง pisa เนี่ย นอกจากมาอันดับหนึ่งเลยก็คือมาที่หอเอน pisa เนี่ยหรือภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า Leaning Tower of Pisa นะฮะ ก็อันที่อยู่ทางซ้ายมือนี่นะฮะ หอเอน pisa อันดับหนึ่งเลยนะฮะ ก็ได้รับความนิยมมากที่สุดนะฮะ ก็อย่างที่2ก็คือจัตุรัสเดลมีราโคลินะฮะ ก็อยู่ใกล้ๆกับหอเอน pisa นะฮะ ก็เป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาหลายแห่งนะครับ อันที่3ก็คือมหาวิหาร pisa นะฮะ ก็อยู่ใกล้ๆกันอีกนะฮะ ก็เป็นมหาวิหารโรมันคาทอลิกนะ สร้างขึ้นใน ศตวรรษที่ 12 นะฮะ ข้อมูลเนี่ยผมก็ ได้จากอินเทอร์เน็ตนะฮะก็ใช้ AI ในการดูดข้อมูลจาก Google ออกมานะฮะ ก็เป็นรวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวเวลามาที่เมือง pisa เนี่ยนอกจากมาที่ หอเอน pisa แล้วเนี่ยก็ไปจัตุรัส เดลมิราโคลีนะฮะ เดล มิราโคลีนะฮะแล้วก็มหาวิหาร pisa นะครับ อีกอันหนึ่งก็คือบัพติสตอรีนะฮะ ก็เป็นอาคารทรงแปดเหลี่ยมนะฮะสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 12 นะฮะ ก็เรียกว่าภายในเนี่ยมีงานศิลปะแล้วก็โบราณวัตถุเนี่ยมากมายเลย ระหว่างนี้เนี่ยผมก็จะบินให้ชมรอบๆเมือง pisa ก่อนนะฮะก็อยู่ติดทะเลนะฮะติดทะเลมีความสวยงามอากาศดี มีทั้งวิวทะเล มีวิวภูเขาวิวแม่น้ำแล้วก็ตัวเมืองที่ จัดกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยตามสไตล์ยุโรปนะ italy นะฮะ อีกที่เที่ยวแห่งหนึ่งก็คือสุสาน คัมโปซานโตนะฮะคัมโปซานโต นะครับ ก็เป็นสุสานที่ใหญ่ที่สุดใน italy เลยสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 13 นะเป็นที่ตั้งของโบสถ์ลานเฉลียงแล้วก็หลุมฝังศพมากมายนะภายในสุสานเนี่ยมีงานศิลปะแล้วก็โบราณวัตถุมากมายนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ ที่กล่าวมาแล้วเนี่ยก็มีพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมือง pisa นะฮะหอคอยเกลือ นะฮะสะพานนะฮะต่างๆแล้วก็ สวนพฤกษศาสตร์ pisa นะฮะก็เวลาเรามาเที่ยวนี่นะฮะเคล็ดลับในการท่องเที่ยว pisa เนี่ยฮะก็ถ้าเกิดไปแต่ละแห่งเนี่ยซื้อบัตรแยกมันแพงนะครับก็แนะนำให้ซื้อบัตร Pisa Pass นะฮะก็เป็นบัตรนะฮะเหมือนกับ พาสของประเทศต่างๆนะฮะตามเมืองต่างๆเมืองใหญ่ต่างๆเนี่ยเขาก็มีพาสก็คือซื้ออันหนึ่งแบบเหมาไปเลยนะแต่ว่ามันจะถูกกว่าไปซื้อแยกแต่ละอันแต่ละอันแล้วเราก็เลือกว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง บัตรนี้เนี่ยช่วยให้เข้าชมสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆของเมืองได้ในราคาพิเศษนะหรือการท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งก็คือเดินเล่นหรือปั่นจักรยานชมเมืองนะ pisa เนี่ยเป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนะฮะ ก็ใช้เดินเอาหรือปั่นจักรยานชมเอานะฮะ ก็ เป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่มากนะเหมาะกับการเดินเล่นหรือปั่นจักรยานเล่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไปกินอาหารท้องถิ่นกันนะเพราะว่า pisa เนี่ยมีร้านอาหารอร่อยๆมากมาย เยอะเลยนะฮะข้อนี้ผมก็ บินให้ชมรอบๆแล้วเนี่ยนะฮะก็ประเดี๋ยวเราก็จะนำ เครื่องลงจอดที่สนามบินตรงนี้เนี่ยนะฮะ ก็ เรียกว่ามาชมสิ่งมหัศจรรย์เนี่ย1 ใน 7ของโลกนะฮะก็ประเดี๋ยวก็จะพยายามพา ไปชมกันให้ทั่วๆนะฮะเอาให้ครบ7อย่างเลยนะฮะถ้าเกิดเราไปชมสิ่งมหัศจรรย์เนี่ยครบทั้งหมดแล้วเนี่ยมันจะมี ยุคเก่ายุคกลางยุคใหม่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราก็เอาให้ครบเลยนะฮะ เอาให้ครบเลยแล้วก็จะมาอ่านคำบรรยายให้ฟังกันนะฮะเวลาเราไปเที่ยวจริงๆเนี่ยเราจะได้ไม่เคอะเขินนะฮะจะได้รู้ว่าไปเมืองนี้ปั๊บต้องไปเที่ยวที่ไหนกันมั่ง นะจะได้เรียกว่าประหยัดเวลานะครับโอเคก็ใครอยากจะให้ไป บินที่ไหนก่อนนะฮะก็พิมพ์ลงมาไว้ข้างใต้นี้นะฮะไปเดี๋ยวผมก็จะไปบินให้ชมกันนะก็นี่เป็นโปรแกรมจำลองการบินนะฮะใครที่อยากหามาเล่นก็ Microsoft Flight Simulator นะฮะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นโปรแกรมจำลองการบินที่เหมือนที่สุดนะฮะตั้งแต่มีมาในโลกนี้เลยนะฮะมันมีมาตั้งหลายสิบปีแล้วนะฮะแต่ว่าสมัยก่อนมันไม่เหมือน แต่สมัยใหม่เนี่ยมันเหมือนมากเลยนะครับแล้วเราก็ไปซื้อเครื่องบินเป็นลำๆเนี่ยฮะอยากจะได้เครื่องบินรุ่นไหนแล้วก็ไปซื้อมาจ่ายเงินเพิ่มนะครับแล้วก็มาบินเล่นนะฮะ ชมวิวกันเพลินๆนะครับโอเคก็เอาไว้พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ